สามทักษะที่คุณจะต้องมีและฝึกฝนให้เก่งแล้วคุณจะปังมากในปี สองพันยี่สิบสาม วันนี้ครูนีจะมาแชร์ ทักษะที่หนึ่งค่ะคือทักษะการทำคลิปค่ะ วันนี้การสร้างตัวตนหนีไม่พ้นในเรื่องของการทำคลิป เพราะคลิปถ้าเราทำคลิปดีหยุดนิ้วหยุดสายตาคนดูได้ สามารถสร้างผู้ติดตามได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะ ดังนั้นคลิปทำงานเปรียบเสมือนกับเซลแมนคือทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ทักษะที่สองค่ะคือทักษะการไลฟ์ค่ะ วันนี้หนีไม่พ้นว่าการไลฟ์สดเป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่จะทำให้เราได้เจอลูกค้าทั่วโลกนะแล้วจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ จากทั่วโลกจากการที่เราออกมากดกล้องไลฟ์สดและทักษะการไลฟ์สดยังเป็นทักษะที่ทำให้เราสามารถสร้างรายได้แบบไม่จำกัดนั่นเอง ทักษะที่สามค่ะคือทักษะการขายค่ะ วันนี้หนีไม่พ้นเลยค่ะว่าการที่เราจะสร้างเงินสร้างรายได้แบบไม่จำกัด เราจะต้องมีเทคนิคในเรื่องของการขายค่ะ จะทำยังไงให้เราสามารถปิดการขายทำยังไงให้เราสามารถโน้มน้าวใจลูกค้า และเทคนิคนี้ค่ะจะทำให้เรามีรายได้ไม่จำกัดเช่นกันค่ะ ดังนั้นค่ะถ้าเก่งสามทักษะนี้ค่ะ ก็จะทำให้เราดังและปังไวในปี สองพันยี่สิบสาม อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์พิมพ์ เก้าเก้าเก้า ค่ะ และแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆของเราทุกคนรู้ค่ะ Kruneeni TikTok Expert ค่ะ